การออกกำลังกายให้แขนเล็กเหรอคะทรายว่าไม่ค่อยตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าทรายลองมาแล้วค่ะ ทางเลือกที่ดีที่สุดและเห็นผลเร็วสุดคือการดูดไขมันค่ะ ด้วยความที่ทรายอะค่ะเป็นคนตัวเล็กแต่มีต้นแขนที่ใหญ่ไม่ค่อยมั่นใจในการแต่งตัวเราเป็นคนชอบใส่แขนกุดสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยพอใส่แล้วอะมันไม่มั่นใจเลยเพราะด้วยความที่เรามีต้นแขนที่ใหญ่เราก็เขินและไม่กล้าใส่เราถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นคนตัวอ้วนเราต้องคอยเอามาเข้าแอปตุ้งแขนอย่างเงี้ยเพื่อให้แขนมันเรียวบางทีหน้าได้แล้วเนาะแต่ว่าแขนไม่ได้สุดท้ายแล้วทรายก็ต้องหาเสื้อที่แขนยาวหรือหาอะไรมาปิดแขนอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เรามีความมั่นใจในการแต่งตัว ย้อนกลับไปเมื่อ สอง เดือนออกกำลังกายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเรารู้แล้วว่าการออกกำลังกายไม่ตอบโจทย์เราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วทำยังไงให้แขนเล็กไปรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งเขาไปดูดไขมันมาและเพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเขาก็มาดูดที่ TheYoung Clinic เนี่ยแหละค่ะหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มศึกษาเยอะขึ้นเข้าไปอยู่ในกลุ่มไปดูรีวิวต่างๆนะคะรีวิวแขนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเราก็เลยเข้าไปส่องเข้าไปกดไลค์กดติดตามดูรีวิวคุณหมอแต่ละเคสมีผลงานยังไงมาตรฐานคลินิกเป็นยังไงมีความสะอาดความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเรื่องห้องผ่าตัดเรากังวลเรื่องความปลอดภัยค่ะแต่พอดูรีวิวคลิปต่างๆของทางคลินิกนะคะก็ทำให้เรามั่นใจและตัดสินใจมาดูดไขมันที่ TheYoung Clinic ค่ะ ก็ดูไว้หลายคุณหมอแต่พอดีคิวที่จะทำก็ตรงกับคุณหมอแชมป์ก็เลยตกลงเพราะว่าคุณหมอหล่อค่ะ เซอร์ไพรส์มากค่ะ โดยปกติแล้วอะทรายเป็นคนที่กังวลกลัวมากในการทำพวกศัลยกรรมอะไรพวกเนี้ยพอมาทำไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ ที่น่าแปลกใจคือดูดไขมันไปอะไม่มีความช้ำเลยค่ะ น้อยมากแทบมองไม่เห็น ส่วนเรื่องแผลนะคะ คุณหมอเย็บสวยมากแล้วก็เล็กมากด้วย ตอนนี้กำลังจะครบเดือนหนึ่งแล้วค่ะแทบมองไม่เห็นรอยแผลเป็นเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะหลังจากที่ถอดชุดกระชับนะคะเรารู้สึกว่าแขนเราเล็กลงแบบไม่เคยเล็กแบบนี้มาก่อนเลยอะค่ะเดินผ่านกระจกก็คือแบบมองไม่ละสายตาเลยค่ะชอบมากนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการและการออกกำลังกายไม่น่าจะให้สิ่งนี้กับเราได้ถ้าเป็นเรื่องดูดไขมันเสริมสร้างความมั่นใจแนะนำ TheYoung Clinic ค่ะ